วัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องเวียดวีนะครับวันนี้อยู่ กับเกมWAR3นะครับที่ผมเนี่ยได้มา เล่นนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปเล่นเลยแล้วกันนะครับ
อย่าลืม
ด้วยปืนกลดีๆนะครับที่เป็นปืนกลเริ่มต้นแต่ผมไม่ได้มีแค่ของเริ่มต้นแล้วนะครับ
น่าจะใช่
นะครับ
แล้วเหมือนเดิมคนที่สอนเราก็คือวิคนที่ใช้งานจริงก็
นะครับผมอยากก็ได้มาเล่นเกมนะครับ เดี๋ยว เราจะไปเล่นเกม เข้าเกมกันเลยนะครับในสมรภูมิรบ นะครับ
ก็ได้
ตัวอะไร ผมก็อาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งนะเพราะเป็นมือใหม่นะครับ
มือใหม่บอน
เป็นมือใหม่ก็อาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
เป็นมือใหม่จริงครับผมบอกเลย
นะครับผมเป็นมือใหม่เพิ่งเล่น
เล่นจริง
เพิ่งหัดจับปืนนะครับ
เล่นจริงนะเล่นจริง แต่ว่าได้ปืนมันเท่ๆ
นะครับแต่ว่าผมเนี่ยก็สามารถเก็บปืนคนอื่นมาใช้ได้นะ
ขโมยขโมยขโมย เห็นไหม
เห็นไหมผมเป็นมือใหม่
มือใหม่บ้านโก้ฆ่าคนไม่มีคน
นะครับผม
ในวินาทีแรกอะตอนจริงอะ ในนาทีแรก
นะครับแล้วก็ไม่ต้องฟังบิ๊กนะครับเพราะว่าบิ๊กเนี่ยเขาพูดบัวๆนะครับ
อี
บิ๊กอย่าร้องเพลง นะครับผมก็ใช้สมาธิอยู่นะเพราะว่า อ่ะนะครับก็แบบนี้แหละครับพอบิ๊กมาพูดขัดจังหวะมันก็เป็นแบบนี้แหละ
ก็ยังไม่ได้กับจังหวะเลย
บิ๊กเขาก็พูดแบบนี้เลยนะ นะครับมันก็เล่นค่อนข้างที่ยาก อยู่ นะครับ
ไม่น่าสอนหลวงยิ่งเลย ก็ได้ แต่นั้นแหละ สวย
นะครับแต่ว่า ผมเนี่ย นะครับรอบตาแรกเนี่ยมันก็ แพ้นะครับเพราะว่าผมเนี่ย อยากเป็นผู้เล่นใหม่แต่ถ้าเกิดว่ารอบหลังๆเนี่ยผมก็จะเริ่ม ชินขึ้นนะครับ เริ่มโหดขึ้นนั่นแหละ นะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่า
ใครบอกว่าเขาเป็นมือใหม่ครับผม
ผมก็ไม่รู้นะว่าจะมีคนฟังผมไหมนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าผมเนี่ย เป็น ไม่รู้นะว่าจะมีคนมาดูคลิปผมไหมนะครับ ตอนนี้เนี่ย
กดไลค์กดติดตามด้วยนะ ไม่งั้นโดนลูกซองกำคอ
นะครับน้องผมก็มาก่อกวนแบบนี้แหละนะครับ
เนี่ยสมัย
ผมเนี่ยก็ ไปแบบนี้เลยครับ แต่ที่รู้ ก็พูดไม่ค่อยเก่งนั่นแหละอย่างที่บอก ผมเป็นผู้เล่น ไว
มาแล้วครับ
นะครับน้องผมมาพูดกันจังหวะนะ
เอาโคตรดี โคตรดัง
ผมก็ว่าผมก็จะเล่นแบบปกตินะ เอามีคนแย่งฆ่านะครับ มีคนแย่งฆ่ามันเลยไม่ขึ้นครับ
ถ้าเกิด
ภารกิจผมเนี่ยแค่ฆ่าคนหนึ่งคนก็พอแล้ว นะภารกิจผมเนี่ยเพราะว่า ผมเป็นผู้เล่นหนึ่งมือใหม่มาก
จริงแล้ว คุณต้องสังเกตด้วยนะ
ปิ๊ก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 ผมแย่งกัน แล้วผมฆ่าทีเดียวที่อันดับ3เลยนะ ผมเป็นผู้เล่นมือใหม่ภารกิจสำเร็จแล้วนะครับ
มันไม่เออเลย
ผู้ภารกิจสำเร็จแล้วนะครับ ภารกิจสำเร็จแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็อยากจะสู้ต่อไปเลยครับ
คุณอย่าลืมสังเกตด้วยนะว่าที่ผมมัน ตั้นน่ะ มีเบเวล30แล้วมันบอกว่า มันบอกว่ามันเป็นมือใหม่อ่ะมันต้องเป็นก็อย่างน้อยหนึ่งอ่ะ และอีกอย่างนึงคือ มันมีหน่วยปืนมีปืนเยอะด้วยนะเพราะว่าผมแอบดูจากนอกฉากนั่นเอง
นะครับผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งอย่างที่บอก แบบนี้เลย
สี่คนถือว่าไม่เก่งนะ ไม่เก่งนะ
ไม่เก่งบอกไว้ก่อน
<laughs>
นี่จริงด้วยนะครับ
แล้วเขาไปใช้ยา ผมมาก็คือผมเป็นผู้เล่น ผมเคยเล่นวอล2นะนอกฉากนะเดี๋ยวจะมาเล่นในฉากบ้างนะ
นะครับ ถ้าเครียดของน้องผมไปว่างนะ ที่บอกผมเดี๋ยวก็จะมาเล่นไรเฟิลลากหัวคมๆนะครับ วิดแอวีเนี่ยเขาชอบลากหัวคมๆนะครับ
ตรงกลางกันลมปัดกระสุน
นี่ผมเนี่ยก็จะต้องมาลากภารกิจคือลากหัวครบๆอ่ะ
เชียโล
นะครับผมไม่รู้นะว่าบิ๊กเป็นน้องผมเนี่ยผมชอบ ทำอะไรแปลกๆเขาคือเขาจะมาพูดขัด นะแต่ไม่ได้ว่าพูดขัดทุกฉากเลยนะ
ขโมย
ตอนนี้ผมก็มา ผมก็ขึ้นมาข้างบนเลยนะครับ ดูที่ว่าจะสอยได้ สักคนหรือเปล่าข้างบนนี้นะ ว่าแต่ใครสอยคนไป คนนั้นไม่ใช่ผมนะครับแล้วก็ไม่ใช่น้องผมด้วย ปืนพกวันช็อตเลย จะเล่นต่อไปนะ
รอบ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวครับ จะมานะครับ
ไม่ก็ไม่ได้100%แล้ว
ใช่ไม่ได้100%แต่ว่าเดี๋ยวว่าจะมานั่นแหละไม่รู้วันที่เท่าไหร่นะ
นะครับแต่ว่าผมเนี่ยก็จะเล่น
ไปหาเอา
แต่ว่าที่รู้ๆคือผมไม่ได้มีแค่ช่องเดียวนะคือมีช่อง อีกช่องหนึ่งด้วยนะที่เป็นช่องสีส้มๆนะ
เอาไว้ด้วยแหละ
ช่องนั้นเนี่ยคุณก็ต้องหาตามคอมเมนต์เองแล้วกันนะครับเพราะ ช่องนั้นเนี่ยผมมักจะคอมเมนต์ไว้ แล้วช่องสีส้มๆเนี่ยมันก็ตอนนี้มีแค่คลิปเดียวนะครับ
แล้วอย่างหนึ่งคือว่า คุณจำไอ้คนไอ้คนปั่นจักรยานตอนนี้ก็ชื่ออะไร ก็คือผมเป็นน้องของบิ๊กแล้วอีกอย่างหนึงก็คือผมเป็นคนทำซีรีส์มาทั้งหมดนะ ถ้าเกิด พิมพ์ VINNAN แล้วก็ แล้วก็ตัว แล้วก็ใส่ตัว V ก็จะกลายเป็นเดี่ยวไปได้เลย หาได้นะหาได้ แต่ถ้าไม่มีใครอยากหาหรอกเพราะว่าเขาชอบหนังดังๆมากกว่า
นะครับผมก็ มาสอยหัวแบบ
ใส่หัวลากหัวคมๆ
มีคนแย่งศพ
นี
แย่งอย่าผมเนี่ยไม่ค่อยชอบคนที่ว่ามันแย่งเหยื่อนะ
่ คนยังเยินนะแบบ
คือแบบพวกขี้ขลาดนะผมก็ไม่ได้เคยแย่งเหยื่อ นะครับ
ว่ามันแย่งเหยื่อ
แต่ มันไม่มันมาสอยเรานะ แต่เวลาเล่นหลัง เราจะเล่นหลังมันคืนเอามันหาย ถ้าหน้ามันหายเนี่ยมันน่ากลัวมากเลยนะครับ
<laughs>
บอกไว้ก่อนเลย
แต่ละสามตาสามตาตัวหนึ่งคลิปนะจำไว้ด้วย
นะครับ
เผื่อใครไม่รู้ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มประมาณ2-3 นาทีนี่แหละถ้าเกิดถ้ามีเวลาจริงๆนะถ้าไม่มีเวลาก็น่าจะไม่ต้อง
อย่างที่บอกเหมือนเป็นผู้เล่นมือใหม่ก็กากๆหน่อย
น่าจะ ครับ โย
แบบนี้แหละ
นั่นแหละครับ
ผมก็เพิ่งเข้ามาเล่นนะครับก็เจอแบบนี้เลย ก็ว่ากูไม่เป็นไร
เนาะ
ถ้ามาเล่นเกมผมแค่ฆ่าหนึ่งคนแต่ว่าเล่นสามตา กาว่าสามตาแต่ว่าเล่นตั้งแต่ฆ่าคนได้ตั้งแต่ตาแรก
นั่นนี่
เมื่อกี้ตาที่แล้วนะ
อะมันเลือกปืนออกมาเองนี่ไงเป็นลูกซี
ตาที่สาม
ไปตาท้ายสุดนะครับจำไว้ด้วย
ใช่นะครับเพราะว่าตาแต่ว่าบิ๊กเนี่ยเขาก็มักจะพูดมากหน่อยแต่ว่าถ้าคุณเหลจะสนใจเขาหรือไม่สนใจเขาก็ได้แต่ถ้าคุณอยากเจาะลึกเนี่ยก็สนใจเขาหน่อยนะเพราะว่าเขาเนี่ยจะค่อนข้างมีข้อมือที่ค่อนข้างละเอียดเวลาเขาพูดนะครับ
ถ้าเกิดว่าคุณอยากดูช่องสองเนี่ยก็ ฟังผมด้วย
นะครับนี่คือช่อง
เผื่อไม่รู้
V V นะ ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ช่อง V V นะครับ
และอย่างหนึ่งเนี่ยคลิปทุกคลิปอะแต่ของผมอะคือผมอัดเองหมดเลยครับ แล้วก็มี ที่ผมที่ เรื่อง
นะครับตอนนี้ผมก็กำลังมาข้างหลังศัตรูเลย
โอ้
เงินโอนครับแม่ เงินโอนครับแม่170 บาท นะครับผมก็กำลังคุยอยู่นะ ตอนนี้ โอ้โดนลุมสู้ไม่ได้นะ ถ้าเกิดว่าโดนลุมเนี่ยจะสู้ไม่ได้ แน่นอน ตายสุด ผมแค่มาฆ่าคนนะ นะครับ พวกมาเดี๋ยวก็วันสดได้เลยนะ ตามตรงเลยแหละ แต่ลูกมือผมก็ต้องระวังด้วยนะ นะครับก็จะไปเรื่อยๆนะ แต่ผมว่าเนี่ยช่วงนี้เดี๋ยวผมก็ค่อนข้างจะใช้ปืนพกแต่ปืนพกอ่ะมันจะกากสักแค่ไหนนะครับ แต่ว่าก็ยิงคนเกือบตายอยู่แหละ ตายหนึ่ง จากตายดิก็ไม่ได้ตายนะ ตายอีกหนึ่ง ปืนพกเนี่ยก็ยังดูที่จะดูแลจะฆ่าคนง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ แลเฉยๆนะไม่ได้ว่าจะฆ่าคน ง่ายกว่า นะครับอยู่ดีๆมันก็จะบั๊กปาระเบิดไม่ได้นะ เกมนี้มันก็ไม่ได้ว่าจะบั๊กบ่อยแต่มันก็มีโอกาสน้อยที่ คุณจะบั๊กนะ มันจะปา ไม่ได้ แต่บอกว่าผมเนี่ยที่ผมอาจจะไม่ค่อยพูดหน่อยเพราะว่าผมอินกับเกม นะ ฆ่าคนได้แล้ว ตาย ครับ ผมก็จะมาเฝ้าหัวหน้าผมไปก่อน โอ้ ผมแค่ว่าจะมาดูสกอร์ก่อนนะครับว่า ผมจะฆ่าได้กี่คนและ6นะครับ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะจบคลิปแล้วครับไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย